ท้องฟ้าเหนือปอยเปตลุกเป็นไฟ เมื่ออินทรีทอง T ห้าสิบ TH ทะยานขึ้นฟ้า นี่ไม่ใช่แค่การซ้อมรบตามปกติ แต่มันคือการเปิดฉากถล่มรังใหญ่ที่โลกต้องตะลึง เสียงระเบิดดังสนั่น จนเห็นกลุ่มควันพุ่งสูงถึงสระแก้ว คลังแสงที่ดูเหมือนจะไร้เทียมทาน และอาคารศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ ที่หลอกลวงคนนับหมื่น กลับราบคาบเป็นหน้ากลองภายในเวลาไม่กี่นาที แต่คุณรู้ไหมว่า อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความพินาศครั้งนี้ ทำไมแก๊งทุนสีเทาถึงพยายามใช้ธงชาติเป็นยันกันระเบิด และปฏิบัติการลับโดรนล่อเป้า ที่ใช้ตาเทพทำลายเรดาร์ฝั่งตรงข้าม จนกลายเป็นเศษเหล็กนั้นทำได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือนาทีต่อนาทีของสงคราม ยี่สิบสี่ นาที ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าอาเซียนไปตลอดกาล อย่ากระพริบตา เพราะความจริงมีเพียงอย่างเดียว และเราจะเปิดเผยมันเดี๋ยวนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายแดน ในเช้าวันที่ควรจะเงียบสงบ แต่ตลาดกลับระอุอีกครั้ง มีรายงานการเปิดฉากโจมตีบ้านเรือนประชาชนชาวไทยถึงสามหลัง และเสียงปืนใหญ่ที่ดังสนั่นต่อเนื่องกว่า สิบ นัด นี่คือการท้าทายอธิปไตยอย่างรุนแรงที่สุดในรอบปี แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจยิ่งกว่า คือเป้าหมายเหล่านั้นไม่ได้มีแค่ทหาร แต่มันคือฐานที่มั่นของแก๊งสแกมเมอร์ และอาชญากรรมไซเบอร์ที่กัดกินคนไทยมาอย่างยาวนาน พวกเขาใช้พื้นที่ปอยเปตเป็นที่กบดาน และเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญในการซื้ออาวุธเพื่อย้อนกลับมาทำร้ายเรา กองทัพไทยจึงไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ทัพบกจับมือทัพฟ้า เปิดปฏิบัติการ สถาปนาอธิปไตยทันที เพราะนี่ไม่ใช่แค่การรบเพื่อพื้นที่ แต่มันคือการขุดรากถอนโคนเนื้อร้าย ที่สร้างความเดือดร้อนให้คนทั้งภูมิภาค แต่อย่าเพิ่งวางใจ เพราะฝั่งตรงข้ามเตรียมแผนสกปรกไว้รับมือเรา พวกเขาใช้อะไรเป็นโล่มนุษย์ และทำไมรถบัสพลเรือน ถึงกลายเป็นจุดที่ใช้จัดฉากเพื่อใส่ร้ายไทย คำตอบอยู่ที่ภารกิจถัดไปของอินทรีทอง นี่คือนาทีประวัติศาสตร์ ครั้งแรกที่อินทรีทอง T ห้าสิบ TH จะได้แสดงแสนยานุภาพกลางสมรภูมิจริง ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมอีกต่อไป เครื่องบินขับไล่และฝึกไล่ขั้นสูงลำนี้ ถูกส่งตรงมาจากกองบินสี่นครสวรรค์ เพื่อทำภารกิจพิฆาตเคียงข้างกับพี่ใหญ่อย่าง F สิบหก นักบินของเราทำการเช็คระบบอาวุธเป็นครั้งสุดท้าย ทุกอย่างพร้อมสำหรับการโจมตีทางอากาศแบบสายฟ้าแลบ เมื่อเป้าหมายอยู่ในระยะที่กำหนด เสียงนับถอยหลังที่น่าเกรงขามก็ดังขึ้น สาม สอง หนึ่ง ตุ้ม ระเบิดถูกหย่อนลงกลางคลังอาวุธของฝั่งตรงข้ามที่ปอยเปตอย่างแม่นยำราวกับจับวาง แรงระเบิดมหาศาลทำให้เกิดเปลวไฟและกลุ่มควันดำทะมึน พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนไกลถึงฝั่งจังหวัดสระแก้วของไทย การโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำลายอาวุธ แต่เป็นการประกาศก้องว่า ท้องฟ้าเหนือบริเวณนี้คือกรรมสิทธิ์ของกองทัพอากาศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะเป้าหมายต่อไป คือรังใหญ่ของขบวนการทำลายชาติที่ซ่อนตัวอยู่ในอาคารหรู แต่ในขณะที่เปลวไฟกำลังลุกโชน ฝั่งนั้นกลับเริ่มใช้โล่มนุษย์ และสร้างข่าวปลอมเพื่อดิสเครดิตเรา กองทัพไทยจะแก้เกมนี้อย่างไร เป้าหมายที่โดนถล่มและปอยเปตไม่ได้มีแค่คลังแสงเท่านั้น แต่มันคือการกวาดล้างรังใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ และขบวนการคอลเซ็นเตอร์ อาคารที่เป็นศูนย์กลางของกลุ่มทุนสีเทาถูกถล่มจนราบคาบ ทำไมต้องเป็นที่นี่ เพราะความลับที่น่ากลัวคือ เงินมหาศาลที่หลอกลวงไปจากประชาชน ได้ถูกส่งไปเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญ ในการจัดซื้ออาวุธ และสนับสนุนกองทัพฝั่งนั้นโดยตรง การทำลายรังของพวกมัน เท่ากับการตัดกำลังรบของศัตรูตั้งแต่ต้นทาง ในโลกออนไลน์ข้อมูลกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ธุรกิจมืดมากกว่า สิบ แห่งในปอยเปตต้องหยุดชะงักลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แก๊งจีนเทาที่เคยเสวยสุขบนความทุกข์ของคนอื่นกำลังตกอยู่ในความโกลาหลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
แต่ในวินาทีที่ความตายมาเยือน พวกเขาทำสิ่งที่เราไม่คาดคิด มีรายงานว่าแก๊งจีนเทาเหล่านี้พยายามปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อทำบางอย่าง บางอย่างที่พวกเขาเชื่อว่าจะช่วยให้รอดพ้นจากระเบิดของ T ห้าสิบ ที เอช ได้ มันคืออะไร และทำไมยันกันระเบิดชิ้นนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่คนทั้งโลกกำลังพูดถึงคำตอบกำลังจะถูกเฉลยในตอนหน้า ภาพที่ปรากฏบนจอของโดรนตรวจการทำให้นักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมต้องตะลึง ในขณะที่ระเบิดกำลังจะลง สมาชิกแก๊งจีนเทาหลายคนกำลังพยายามปีนขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อปักธงชาติผืนใหญ่ พวกเขาหวังจะใช้ธงผืนนั้นเป็นเหมือนยันกันระเบิด หรือเกราะคุ้มภัย เพื่อขอความเมตตาจากกองทัพอากาศไทย แต่นี่คือสงครามจริง ไม่ใช่สนามเด็กเล่น ในพิกัดทางทหารที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการโจมตี ไทยจะไม่มีข้อยกเว้นใด ๆ ทั้งสิ้น กองทัพไทยยืนยันชัดเจนว่า ใครที่หนุนหลังกลุ่มอาชญากร หรือใช้พื้นที่อธิปไตยมาทำร้ายคนไทย ต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมา ธงชาติที่ควรเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศ กลับถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือปกป้องรังโจรในทางที่ผิด และมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความแม่นยำของ T ห้าสิบ ที เอช อาคารเหล่านั้นถล่มลงมาพร้อมกับความโอหังของขบวนการทุนสีเทา ที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย แต่เมื่อยันผืนแดงใช้ไม่ได้ผล ฝั่งตรงข้ามเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์ พวกเขาเริ่มส่งโดรนสอดแนมของตัวเองเข้ามา หวังจะค้นหาพิกัดเพื่อโต้กลับเรา สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น เมื่อเรดาร์ของเราตรวจพบวัตถุแปลกปลอมนับสิบชิ้น มุ่งหน้ามายังฝั่งไทย กองทัพอากาศจะรับมือกับฝูงโดรนเหล่านี้อย่างไร และความลับของตาเทพที่ทำให้เรามองเห็นทุกการเคลื่อนไหวในความมืดคืออะไร เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดมิดกลายเป็นพันธมิตรของฝั่งตรงข้าม มีรายงานการเคลื่อนพลครั้งใหญ่ของฝั่งนั้น มุ่งหน้ามาที่สระแก้วและตลาดโรงเกลือ พวกเขาพยายามใช้ความมืดพรางตัวเพื่อลอบโจมตี แต่พวกเขาลืมไปว่ากองทัพอากาศไทยมีตาเทพ ตาเทพ หรือระบบตรวจการและเรดาร์อัจฉริยะของเรา ช่วยให้นักบินมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวเหมือนเป็นกลางวัน ไม่ว่าศัตรูจะซ่อนตัวอยู่ในป่า หรือเคลื่อนพลใต้เงามืด ระบบจะทำการล็อกเป้าหมายโดยอัตโนมัติทันที กองทัพไทยประกาศก้องว่า เราเตรียมพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หากมีการยิงเข้ามาแม้แต่เพียงนัดเดียว อินทรีทอง T-50TH จะทะยานขึ้นฟ้าเพื่อทำลายจุดกำเนิดเสียงนั้นทันที ในนาทีนี้ ท้องฟ้าเหนือสมรภูมิกลายเป็นเขตหวงห้าม และเราได้ทำลายระบบเรดาร์ของฝั่งตรงข้ามจนเกือบหมดสิ้นทำให้ท้องฟ้าเป็นของเราแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทว่าในขณะที่เราคุมเกมได้ทั้งหมด ฝั่งตรงข้ามกลับตัดสินใจใช้ไพ่ตายใบสุดท้าย พวกเขาไม่ได้ส่งเครื่องบินรบมาสู้ แต่กลับส่งบางอย่างที่เล็กกว่า และตรวจจับได้ยากกว่าเข้ามาท้าทายระบบตาเทพของเรา นั่นคืออะไร และทำไมกองทัพไทยถึงยอมเสียโดรนราคาแพงของตัวเองไปในค่ำคืนนี้ มาร่วมเจาะลึกแผนเนื้อแลกหมัดในส่วนถัดไป ฝั่งตรงข้ามเริ่มฉลองและประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ พวกเขาอ้างว่าสามารถสอยฉลามอากาศ Dominator เอ็กซ์ พี ของไทย ร่วงลงสู่พื้นดินได้สำเร็จ สื่อออนไลน์ฝั่งนั้นประโคมข่าวว่าได้ทำลายเครื่องบินตรวจการราคาพันล้านของเราจนพินาศ แต่ความจริงที่น่าตกใจคืออะไร สิ่งที่ร่วงลงไปนั้นไม่ใช่ Dominator เอ็กซ์ พี แต่มันคือ DP-20 มันคือโดรนตรวจการขนาดเล็กที่ไทยผลิตเอง และมีราคาต่างกันมหาศาล นี่คือกลยุทธ์เนื้อแลกหมัดที่แยบยลที่สุดแล้ว ภารกิจของ DP-20 ในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่การรบเพื่อเอาชนะ แต่คือการล่อเป้าและชี้เป้า เมื่อฝั่งนั้นเปิดฉากยิงเพื่อหวังจะทำลายโดรนของเรา พวกเขาก็ได้เปิดเผยตำแหน่งคลังแสง และระบบเป้ากันทางอากาศที่ซ่อนอยู่ในเงามืดออกมาจนหมดสิ้น เรายอมเสียโดรนเพียงหนึ่งลำ เพื่อแลกกับพิกัดที่แม่นยำที่สุดในการโต้กลับ และตอนนี้พิกัดทุกอย่างถูกส่งตรงไปยังฝูงบินอินทรีทองเรียบร้อยแล้ว
เตรียมพบกับพายุแห่งการล้างแค้น เพราะเป้าหมายต่อไปคือคลังแสงใหญ่ลึกเข้าไปในอำเภอศรีโสภณ ภายในสิบนาทีหลังจากนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ทันทีที่พิกัดถูกยืนยันจากโดรนล่อเป้า ท้องฟ้าเหนืออำเภอศรีโสภณก็เปลี่ยนเป็นสีเพลิงในชั่วพริบตา นี่คือการตอบโต้ที่รุนแรงและแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมา ภายในเวลาเพียง สิบ นาที คลังแสงขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ฝั่งนั้น ถูกถล่มจนราบคาบไม่เหลือชิ้นดี แสงเพลิงจากการระเบิดสว่างจ้าจนท้องฟ้าเปลี่ยนสี กองทัพอากาศไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การสูญเสียโดรนเพียงลำเดียวคือการแลกที่คุ้มค่า เพราะตอนนี้เราได้ทำลายระบบเรดาร์ของฝั่งตรงข้ามจนเกือบหมดสิ้น ในวินาทีนี้ ท้องฟ้าเหนือสมรภูมิเป็นของประเทศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้อยากสูญเสีย แต่ถ้าพวกเขาไม่หยุด เราก็มีเครื่องมือที่เหนือกว่าเสมอ นี่ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่คือความจริงที่ปรากฏบนจอเรดาร์ของศัตรูที่กำลังดับวูบไปทีละจุด ระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝั่งนั้น กลายเป็นเศษเหล็กที่ไร้ความหมาย เมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีขั้นสูงของอินทรีทอง T ห้าสิบ ที เอช แต่ในขณะที่คลังแสงกำลังลุกไหม้ ในโลกออนไลน์กลับเริ่มมีการปั่นกระแสข่าวที่น่ากลัว มีการขู่ฆ่านักบินไทยและเอาภาพมาประจาน นี่คือสงครามจิตวิทยาที่ไร้จรรยาบรรณที่สุด และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือการเคลื่อนไหวในพนมเปญ พวกเขาเริ่มแผนใหญ่เพื่อกดดันไทยในเวทีโลก โดยการใช้พลเรือนเป็นเดิมพัน พวกเขาจะสร้างสถานการณ์อย่างไร และมหาอำนาจชาติไหนที่กำลังจะก้าวเข้ามาแทรกแซงในศึกครั้งนี้ สงครามครั้งนี้ไม่ได้สู้กันแค่บนฟ้า แต่ยังสู้กันดุเดือดในเวทีโลก ขณะที่เสียงระเบิดในปอยเปตยังไม่ทันจางหาย ประเทศไทยได้ประกาศรุกทางการทูตครั้งใหญ่ โดยการเชิญตัวแทนจาก ห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลก มาร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ แต่น่าแปลกใจที่ฝั่งนั้นกลับไม่ยอมมา ทำไมนะล่ะ ก็เพราะบริษัทสีเทาเหล่านี้คือท่อนน้ำเลี้ยงสำคัญที่คอยเติมเงินให้กองทัพของพวกเขา การขาดเงินจากแก๊งสแกมเมอร์ เท่ากับเป็นการตัดลมหายใจทางการทหารของพวกเขาโดยตรง ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ แม้แต่พญามังกรอย่างจีนก็เริ่มส่งสัญญาณไฟเขียว ให้มีการกวาดล้างครั้งใหญ่ จีนยืนยันชัดเจนว่าไม่สนับสนุนอาชญากรข้ามชาติ และใครที่ทำผิดกฎหมายในต่างแดนต้องรับผิดชอบตัวเอง นี่คือการตบหน้ากลุ่มทุนสีเทาอย่างแรงที่สุด ในพนมเปญ มานี ลูกชายของคุณเซน พยายามสร้างภาพลักษณ์การเดินขบวนที่มีคนร่วมกว่า สามแสน คน เพื่อกดดันไทยในเรื่องมนุษยธรรม พวกเขาเรียกร้องให้หยุดทำร้ายเด็กและสตรี แต่โลกไม่โง่ หลักฐานฟ้องชัดว่าพวกเขาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ และดึงผู้บริสุทธิ์มาตายแทนรังโจร มิตรประเทศทั่วโลกเริ่มเห็นพ้อง การกำจัดเนื้อร้ายชายแดนคือสิ่งที่ต้องทำ เมื่อท่อนน้ำเลี้ยงขาด ทหารแนวหน้าของฝั่งนั้นก็เริ่มระสับระส่าย ขาดทั้งเสบียงและกระสุน แต่ในห้วงเวลาที่พวกเขากำลังจนมุม ฝั่งนั้นกลับเตรียมแผนการเฮือกสุดท้ายที่ช่องตาเท่า พวกเขาซ่อนไม้ตายอะไรไว้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์นี้ และกองทัพไทยจะใช้หมัดเด็ดอะไรเพื่อจบเกมสงครามครั้งนี้ วินาทีตัดสินมาถึงแล้ว ที่ช่องตาเท่า สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นถึงขีดสุด ฝั่งตรงข้ามพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ด้วยการใช้ไม้ตายที่พวกเขาเตรียมไว้ นั่นคือการยิงโต้กลับด้วยปืนใหญ่หนัก หวังจะเปลี่ยนเกมสงคราม แต่พวกเขาคิดผิด เพราะทันทีที่ปืนใหญ่กระบอกแรกลั่นไก ระบบตาเทพของกองทัพไทยที่ว่าวอยู่บนฟากฟ้า ก็ทำการล็อกเป้าหมายทันที ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามพรางตัวหรือซ่อนเร้น ในสายตาของอินทรีทอง T-50TH ไม่มีคำว่าหลบซ่อน นี่ไม่ใช่การรุกราน แต่คือการสั่งสอนให้รู้ว่า เขตแดนไทยใครก็ล่วงละเมิดไม่ได้ เสียงนักบินประกาศก้องผ่านวิทยุสื่อสาร พร้อมกับการปล่อยอาวุธนำวิถีที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ตูม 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 หานปืนใหญ่และอาณาจักรธุรกิจมืดที่เหลืออยู่ พังทลายลงในกองเพลิง แก๊งสแกมเมอร์นับพันที่เคยโอหัง ตอนนี้ต้องหนีหัวซุกหัวสุน ธงชาติที่พวกเขาเคยใช้เป็นยัน วันนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลย เมื่อพวกเขาเลือกที่จะทำลายความสงบสุขของภูมิภาค สมรภูมิที่ช่องตาเท่า กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่โลกต้องจารึก อธิปไตยของไทยไม่ได้มีไว้เจรจา แต่มีไว้ปกป้องด้วยชีวิตและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า และตอนนี้เมื่อฝุ่นควันเริ่มจางหาย ความจริงเพียงหนึ่ง
เดี๋ยวก็ปรากฏชัดเจนต่อสายตาคนทั้งโลก เมื่อเสียงปืนเงียบลง ความสงบสุขก็กลับคืนสู่ชายแดนอีกครั้ง ตลาดโรงเกลืออีกเคยเงียบเหงา เริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ประชาชนเริ่มมั่นใจในความปลอดภัย เมื่อเห็นการทำงานที่เข้มแข็งของรั้วของชาติ ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางการทหาร แต่คือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า อินทรีทอง T-50TH ของเราคือของจริง แม่นยำ ดุดัน และทรงพลังจนโลกต้องยอมรับ อธิปไตยของประเทศไทยไม่ได้มีไว้ให้ใครมาเจรจาต่อรอง แต่มีไว้ให้เราทุกคนร่วมกันปกป้อง สงครามในสมรภูมิอาจจบลงที่โต๊ะเจรจาในวันหนึ่ง แต่ความเกรียงไกรและความเสียสละของทหารไทย จะถูกจารึกไว้ในใจของพวกเราตลอดไป
แล้วคุณล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับแสนยานุภาพของ T ห้าสิบ ที เอช ในครั้งนี้ หรือคุณคิดว่ากองทัพไทยควรเพิ่มขีดความสามารถด้านไหนอีก เพื่อรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลย ถ้าคุณรักในกองทัพไทย และภูมิใจในอธิปไตยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ การกด subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรายงานพิเศษ เจาะลึกสมรภูมิต่อไปจากเรา